ไม่มีเรื่องอะไรให้น่ายินดีเลยนะครับกับสถานการณ์น้ำท่วมที่หาดใหญ่ จึงควรจะต้องบอกว่าอยากให้น้ำมาเร็วไปเร็ว แต่ปรากฏว่ามีแต่น้ำลงมาเติมน้ำลงมาเติมตอนนี้สถานการณ์ทุกอย่างมาดูเข้ามาซ้ำเติมให้มันยิ่งเลวร้ายไปอีก
ค่ะ
แก้มลิงเพิ่งล้นอีกแล้วเดี๋ยวจะว่ากันด้วยเรื่องของแก้มลิงคลองเรียนด้วยแล้วก็มีภาพที่ส่งอัปเดตเข้ามาช่วงตีหนึ่งตีสองที่ผ่านมาแล้วก็บอกว่า น้ำมันล้นลงมาเติมของเดิมก็วิกฤตอยู่แล้วดังนั้นก็ต้องเตรียมพร้อมรับผลกระทบของที่ปิ่มๆหลังคาอันใหม่น่าจะล้นหลังคาแล้ว สิ่งหนึ่งที่ก็ไม่อยากจะใช้คำนี้เลยเดี๋ยวมันก็จะต้องมีการถอดบทเรียน ถูกไหมครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงได้ ไม่ทันการไปเสียทุกอย่าง ก็ต้องยอมรับว่าอย่างหนึ่งก็คือเราไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้พี่น้องชาวหาดใหญ่เองใครอยู่ในตัวเมืองเองก็คงไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เรื่องที่มันจะมาถึงขนาดนี้น้ำมาเยือนเกินหลังคาที่ต้องเก็บเอาไว้เล่าให้ลูกหลานฟังว่าวันหนึ่งเนี่ย แม่พ่อปู่ย่าตายายเคยขึ้นไปอยู่บนหลังคารอเรือเขามา ถูกไหม เราไม่เคยเจอเราก็เลยไม่รู้ว่ามันจะมาแรงมาเร็ว เราก็เลยคิดว่าทุกอย่างเนี่ยเอาอยู่แต่ มาวันนี้มันเอาไม่อยู่ เห็นไหมเมื่อกี้นี้ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าไปคือจับสายไฟสายไฟที่เคยอยู่สูงจากพื้น สี่ถึงห้า เมตร วันนี้กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวให้เขาลากกันเข้าไปลากเรือเข้าไปเอาของไปให้กันเอาของไปให้ในอีกทางหนึ่งเวลาจะกลับก็ต้องติดคนแก่ติดกลุ่มเปราะบางออกมาด้วยเพราะอยู่ต่อไปก็ทู่ซีไม่ไหวแล้ว ข้าวปลาอาหารก็ไม่มีบางบ้านมีเด็กเล็กนมก็ไม่มี อ้าวดูภาพกันหน่อย
ทานข้าวยัง
สวัสดีคนรอ
สวัสดีครับ ป้าอะไรไหม
เอาเลยหิว
หิวไหมคุณยาย
หิวมากเลย
หิวมากเลย
อ่าแล้วเธอไม่เอาเทียนมาแจกมั่งยายมืดมัว
เทียนข้างนอกไม่มีขายครับไม่มีขายเลย เซเว่นก็ปิดหมดเลยครับร้านค้าไม่มีใครเปิดเลย
นี่ทีมคุณท็อปคุณไทย
ค่ะ
คุณบินและคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ นำน้องๆทีมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูขับเรือฝ่ากระแสน้ำเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน ที่คิดว่าเคยเป็นดาดฟ้าบ้านเราเคยเป็นชั้นสองบ้านเรา วันนี้กลายเป็นชั้นหนึ่ง
อืม
แล้วบอกต่อไปไม่รู้ชั้นหนึ่งจะพอไหมก็ต้องเชิญนุ่นชั้นดาดฟ้าของจริงบนหลังคา อันนี้ซอย ชุมชนคุรุสภาหนึ่งและสองในตำบลควนลังอำเภอหาดใหญ่ เอาถุงยังชีพไปให้เอาเอาข้าวปลาอาหารอาหารปรุงสุกเอาน้ำดื่มไปให้แล้วก็ติดพวกนมเด็กไปด้วย จุดนี้น้ำท่วมสูงถึงสายไฟ ยังไงก็มีไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า เมตร ใช้สายไฟเนี่ยจับลากกันไปคุณผู้ชมเนี่ยอันนี้เคยเป็นชั้นสอง ทุกวันนี้กลายเป็นต้องอยู่ชั้นนี้กันแล้วแล้วชั้นนี้ก็ดูท่าทางเอาไม่อยู่แล้วถูกไหมท่วมแล้วเนาะ
ค่ะ อืม
นี่มันไปถึงชั้นสองแล้วนะชั้นหนึ่งไม่ต้องพูดถึง ทีมอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูช่วยตั้งแต่เช้ายันค่ำมืดดึกดื่น ชาวบ้านบอกเป็นเสียงเดียวกันบอก รู้ไหมเรือคุณลำแรกเลยที่เข้ามาช่วย ไม่เคยมีใครเข้ามาเลย ทนหิวกันมาหลายวันแล้ว ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาถึงจุดนี้เลยขอบคุณมากที่มา ขณะที่เทศบาลเมืองคอหงทางอาสากู้ภัยสยามท่าศาลาอบตท่าศาลาและเทศบาลเมืองปากพูนนำเรือเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านที่ติดอยู่ในบ้านพื้นที่บ้านคลองเปรเทศบาลเมืองคอหง กู้ภัยช่วยคนออกมาได้สองร้อยแปดสิบห้าคน มีทั้งเด็กมีทั้งผู้ใหญ่ ก็ไปอยู่ที่ศูนย์พักพิงอย่างที่ปลอดภัย จำนวนนั้นมีทารกอายุสิบเดือนรวมอยู่ด้วยช่วยกันอุ้มมา โอ้ยไอ้หนูเอ้ย ใครจะคิดเนาะลืมตาไม่ถึงขวบเลย มาเจอเหตุการณ์ที่ต้องจำไว้เลยว่าโอ้โหหนูเกิดมาปีนั่นไงลูกปีที่น้ำท่วมใหญ่มหาอุทกภัยหาดใหญ่ ทีมข่าวช่อง เจ็ด เอช ดี เองก็ขอติดเรือเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีเข้าไปดูความเป็นอยู่ ของพี่น้องที่ยังติดอยู่ในบ้าน คนที่เข้าไปเขาบอกผู้สื่อข่าวน้ำตาไหลเลยเพราะน้ำมันท่วมสูงมากแล้วคนเป็นพันนับรวมหัวเนี่ยคุณผู้ชมดูใครที่พอมีตึกชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ก็ยืนกระจายกันอยู่ใครมีตึกชั้นเดียวก็อยู่บนหลังคานั่งนับหัวเป็นพันคน แต่ช่วยกันออกมาไม่ได้เพราะของมันมีจำกัดนี่ดูบนดาดฟ้านู่น
ค่ะ
เห็นไหม บอกบางที่เนี่ยอดข้าวอดน้ำกันมาสามวันแล้ว กินข้าวด้วยกระเบียดกระเสียนกินจนต้องแบบต้องเผื่อไว้เพราะไม่รู้ว่าใครจะเข้าไปช่วยได้เมื่อไหร่ หน่วยส่งเสบียงนี่ไม่ต้องเห็นเลยแค่เรือเขาเข้าไปค่อยๆเอาออกมาดูทานกระแสน้ำคุณผู้ชมดูเขาก็อยากจะไปเร็วกว่านี้แต่มันก็ไปไม่ไหว เครื่องยนต์มันสู้กระแสน้ำไม่ไหวจริงๆ กำลังพลกองพลพัฒนาที่สี่ค่ายรัตนพลเอาเจตสกีไปช่วยแม่ลูกติดอยู่บนหลังคาบ้านปรากฏน้ำมันไหลเชี่ยวมากพัดเจตสกีไปติดหลังคารถที่จมน้ำอยู่มาค่อยเห็นกัน เจตสกีเกือบคว่ำ ช่วยกันดึงช่วยกันลากออกมา
มาดึงเชือกก่อนเร็ว บิดขึ้นมาบิดขึ้นมา
อาสากู้ภัยช่วยเหลือเคสสำคัญคุณยายอายุ แปดสิบแปด ปีเป็นผู้ป่วยติดเตียง นอนลอยน้ำอยู่ชั้นสองมานานสามวันแล้ว เคสนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเพราะคุณยายช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ค่อยๆประคองกันช่วยกัน สามสี่ คนนำขึ้นเรือ ส่งโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ทันท่วงทีนะครับ แล้วดูเรือมันไม่เสมอเนาะ
ค่ะ
คุณยายอดทนนิดนึง เดี๋ยวจะปลอดภัยแล้ว ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่เมื่อคืนนี้มีญาติของผู้ประสบภัยหลายคนเดินทางมาขอความช่วยเหลือมาตรงไอ้กู้ภัย หน้าศูนย์ปฏิบัติการเองเลย เนื่องจากหมายเลขโทรศัพท์ฉุกเฉินเขาบอกโทรติดยากมากใครติดนี่ถือว่าถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หน่วยกู้ภัยยืนยันว่าไม่เคยปฏิเสธการช่วยเหลือถ้าได้ข้อมูลได้พิกัดมาเข้าไปพยายามจะจัดทีมออกไปให้เร็วที่สุดแต่ก็ยอมรับว่าหลายจุดน้ำมันเชี่ยวมาก การจะเข้าไปถึงมันก็ลำบากก็ช่วยเท่าที่ช่วยได้ในตอนนี้ แล้วยังเจอปัญหาว่ากู้ภัยต่างจังหวัดที่เข้ามาช่วยแน่นอน มาจากเหนืออีสานกลาง แล้วมาหาดใหญ่มันก็ไม่มีความคุ้นเคยเส้นทางถูกไหม ไอ้สมมุติเราบอกชื่อชุมชนนี้ซอยนี้
น้องตอนที่เข้าไปช่วยเขาอยู่
คนพื้นที่รู้ดีว่าต้องไปยังไงแต่คนต่างพื้นที่ล่ะ เครื่องหมายคำถามตัวโตๆเลยว่าเราจะไปยังไง
เออ แล้วคนในพื้นที่เขาก็จะรู้เลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีกลุ่มเปราะบาง มีผู้สูงอายุ มีผู้พิการหรือว่ามีเด็กเล็ก
ทำให้การช่วยเหลือบางทีมันก็ล่าช้าดังนั้นอาศัยตอนนี้ก็คือตรงไหนมีเสียงเรียก
ค่ะ
ก็จะเข้าไปตรงจุดที่ได้ยินเสียงนะครับ
ของป้ามิดหลังคาค่ะป้าอยู่หลังคาสองวัน
มีดัง อืม
มันยังไม่มีใครได้กินข้าวเลย
อืม อืม และน้องได้เข้าไปนั้นเขาเรียกหรือว่ายังไงฮะ
เขาเรียกค่ะตอนนี้เยอะมากเลยค่ะซอยทองดีสามยังไม่มีใครได้กินข้าวเลยสองสามวันแล้ววันนี้ก็เข้าวันที่สามแล้วค่ะ
แล้วคือสถานการณ์น้ำเป็นยังไงบ้างตอนนี้เชี่ยวมากไหม
ตอนนี้ใช่ค่ะน้ำแรงมากเข้าไปไกลกว่านี้ไม่ได้แล้ว
เนี่ยเขาถึงบอกว่าเราถึงได้เห็นคลิปที่บอกเสียงเรียกกันระงมเลย
ค่ะ อืม
เพราะเขาก็ไม่รู้ว่าตรงจุดไหนยังไงเพิ่งจะมีรู้สึกโดรนจากทางภาคเหนือไปไม่ที่จับความร้อนเพิ่งจะเห็นกันอ่ะแต่มันก็ร้อนทุกที่เห็นเป็นคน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 ติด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 
ค่ะ
นอกจากอาสากู้ภัยที่เข้าพื้นที่ไปแล้วยังมีหลายหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลืออย่างทหารจากค่ายฝึกรบพิเศษสีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช มาร่วมสนับสนุนภารกิจช่วยเหลืออพยพชาวบ้าน ขึ้นรถ เอฟ ที เอส ฝ่ากระแสน้ำท่วมสูงไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัย คุณผู้ชมต้องบอกว่าชาวบ้านเนี่ยหลายคนติดอยู่ในบ้านมาสี่วันแล้ว อยู่กันอย่างยากลำบากขาดแคลนอาหารและน้ำดื่ม
ติดอยู่ชั้นสองใช่ไหม
เขาก็พยายามจะมาขอกัน ส่งตัวแทนจากบ้านเข้ามาที่กู้ภัยส่วนหน้ามาบอกว่าตรงจุดไหนยังไงแต่ถึงกระนั้นพอรู้แล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไปได้ไหมเพราะยิ่งเข้าไปลึกมากน้ำมันก็ยิ่งเชี่ยวมาก
อืม
ตีหนึ่งครึ่งคุณศักดิ์สิทธิ์ขาวทองสสสงขลาโพสต์ข้อความ ระบุว่าตอนนี้ตีหนึ่งครึ่ง ยี่สิบหกพฤศจิกายนหกแปดเนี่ย
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำแก้มลิงล้นรอบที่สอง น้ำมหาศาลกำลังไหลเข้าหาดใหญ่รอบนี้เร็วและแรงมากเตรียมรับมือรอบใหม่ ถึงจะเป็นข้อความไม่กี่บรรทัดแต่คุณผู้ชมมันสะท้านหัวใจเหลือเกินเพราะของเดิมวิกฤตอยู่แล้ว แล้วเนี่ย น้ำที่รอจ่อคิวเข้าไปอีก จนตีสองมีชาวบ้านในพื้นที่โพสต์คลิปบอกอ่างแก้มลิงคลองเรียนเอาไม่อยู่แล้ว มวลน้ำมหาศาลไหลลงไปที่หาดใหญ่ แล้วจะสังเกตเห็นในคลิปฝนก็ยังไม่หยุดเติม
ค่ะ
ผมบอกว่าเจอเหมือนคล้ายๆเวลาเราคุยกันถึงพื้นที่ส่วนกลางเลยเจอสามน้ำ หนึ่งคือน้ำฝนตกใหม่ สองคือน้ำฝนที่มันตกสะสมแล้วมันไหลบ่าเข้ามาและสามคือน้ำหนุนทะเลหนุน ประกอบกันครบสามน้ำ คุณผู้ชม เดี๋ยวสถานการณ์วันนี้เนี่ย ก็จะบอกว่ามันคลี่คลายก็บอกไม่ได้ที่เขาบอกว่าไหนบอกเขาบอกจะคลี่คลายในสามวันคุณเหมือนฝัน
คือ คือเขาบอกว่าจริงๆอ่ะหลังจากวันที่ ยี่สิบห้า คือเหมือนว่าหลังจากเมื่อวานนี้เนี่ยฝนน่ะจะเริ่มน้อยลงแล้ว ทุกคนก็มีความคาดหวังว่าเออเดี๋ยวสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้น และยิ่งพอเมื่อคืนมีประเด็นเรื่องของอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นแก้มลิงเนี่ยแตกอีกอ่ะ
และฝนก็ยังไม่หยุด
ใช่
ดังนั้น สองถึงสาม วันที่พูดถึงเนี่ย อันนี้ก็จะต้องเลื่อนออกไปก่อน
ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ